สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะพี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธที่ช่อง
ครับผม
YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม
วันนี้มีโอกาสมารีวิวสินค้าของคุณลูกค้าอีกแล้วนะคะ
ครับ
ด้านหลังของเราเป็นรุ่นอะไรพี่โจ
อันนี้เป็นอ่า เอส เค นะฮะพี
ใจเย็นลูก
ซี สามสิบ
หนูไม่ทำการบ้านน่ะ
เอา
ฮะ
ทำไมอ่ะ
อืม
เราไม่รู้ว่าเราเด็กใหม่ <laughs> นะครับด้านหลังของเรานี่เป็นอ่าสามหนึ่งสอง ดี นะครับคันนี้จะเดินทางไปไหนครับ
ค่ะ ไปอำเภอพระสมุทรเจดีย์ใกล้ๆเรานี่เองจังหวัดสมุทรปราการ
ครับผม ครับ
นะคะคันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะคะบจกณเกื้อสกุลกิจธาดามึงเกือบพูดผิดเห็นไหม
ซื้อเพิ่น ยาวยาว นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเล่าเรื่องอที่มาที่ไปให้ฟังนะฮะ ตอนที่คุณลูกค้ามาคุณลูกค้าตั้งงบ หารถอยู่ประมาณล้านสองครับ พอล้านสองเราไปดูตอนนี้ก็ล้านสามอ้าวคันนี้ว่ารุ่นใหม่มาอีกก็ล้านสี่
สักพักอะไรสี่
ล้านห้าล้านหกและแล้วก็ได้น้อง คนนี้
แคทสามหนึ่งสองดีไป
ไปนะครับ
นะคะ ในราคาค่าตัวเท่าไหร่คะคันด้านหลังราคาไม่แรงบอกเลยคุณผู้ชม
อันนี้ราคาไม่แรงครับอันนี้ราคาพิเศษให้เลยนะครับตัวนี้ราคาพิเศษให้นะครับ ราคาหลังไมค์นะครับ ตัวนี้พิเศษแน่นอน
อ๋อ
นะครับ
บอกคร่าวๆก็ได้เผื่อคุณผู้ชมกำลังมองหารถขุดยี่ห้อนี้ราคาไม่แรงเรายังมีอีกนะ
ครับผม
นะคะคันนี้ราคาค่าตัวที่เท่าไหร่คะ
สิบหกมีทอนครับ
ล้านหกมีทอนนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มในราคานี้ให้กับคุณลูกค้าของเราก่อนจัดส่งกันนะคะ
ครับผม ครับ
คันนี้เดี๋ยวให้พี่โจเป็นพิธีกรนะคะสำหรับเจ้า แคท สามหนึ่งสอง ดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับคนหน้าตาดีที่สุดในทีมไลฟ์สด
บู๊ย อืมอืมเอา
แล้วก็ตากล้อง แสนขี้เหร่นะครับน้องเอิร์ธนะครับวันนี้ก็ได้มาเป็นตากล้องอ่า
ค่ะ
ถ้ากิติมาศักดิ์ก็ไม่ได้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นตากล้องที่
เป็นมือสมัครเล่นแล้วกันนะไม่ค่อยได้มา
จับถูจับไถ ฮะ ไม่ค่อยได้มานะครับเป็นตากล้องจับถูจับไถนะครับตัวนี้อย่างที่เราแนะนำไปแล้วนะครับตัวนี้เป็น
ค่ะ
สามหนึ่งสอง ดี นะครับคันนี้ล้านหกมีทอนนะครับย้ำล้านหกมีทอนกับทำให้ท่านใหม่หมดแบบนี้
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างสีสันระบบต่างๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับรับประกันสินค้าหนึ่งเดือนเต็ม
ครับผม
นะครับหลังจากหนึ่งเดือนไปนะครับเรามีทีมช่าง service ให้ท่านครับบางทีท่านอาจจะใช้งานไปแล้ว สี่ห้า ปีนะครับอยากจะ overhaul ใหม่หรือว่ารถมีปัญหาอะไรนะครับติดต่อสอบถามมาครับเรามีทีมช่างไปดูแลท่านที่ภาคสนามเลยนะครับเล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องย้ายรถมานะครับใหญ่ๆโตๆก็ไม่ต้องย้ายรถมานะครับเพราะเรามีทีมช่างไปตรวจเช็คให้ท่านที่หน้างานนะครับอ้าว
ใช่ค่ะถึงที่ถึงที่นะคะ
อะไรนะ
ถึงที่
ถึงที่นะครับ
อ่า
หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
อ่ะนะครับตอนนี้ แท็กเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ระบบต่างๆทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมุ้งกีใหญ่แล้วก็ arm นะครับเป็นระบบมาตรฐานนะครับไม่ใช่ arm พิเศษนะพี่น้อง
อันนี้สเปคมาตรฐานนะคะ
นะครับ มาตรฐานเลยนะครับสีสันทุกอย่างทำให้ซิงกระบอกสี่กระบอกนะครับเราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดบูชสลักทำการเปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักไอ้จุดไหนที่หลวมจุดไหนที่ไม่ดีนะครับเราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิงนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันโซล่านะครับแล้วก็ระบบไส้กรองนะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าน้ำมันไฮดรอลิกยังใหม่ยังสวยนะครับอันนี้เราก็จะใส่อย่างเดิมแต่เราเปลี่ยนระบบไส้กรองให้ท่านนะครับกรณีลูกค้าที่มาเป็นมุ้งกีเล็กต้องการเปลี่ยนเป็นมุ้งกีใหญ่นะครับเราก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแต่ตัวนี้เป็นมุ้งกีใหญ่มานะครับต้องการเป็นมุ้งกีเล็กนะครับเราก็เปลี่ยนให้ได้หรือว่าท่านต้องการมุ้งกีใหญ่เราก็เปลี่ยนให้ท่านได้หรือว่าท่านไม่ต้องการมุ้งกีเราก็เปลี่ยนให้ท่านได้ครับ
ครับผม ค่ะ
โอเค
โอเค
อ่ะมาดูช่วงล่าง นะครับช่วงล่างนะครับอย่างที่บอกไปตัวนี้เราทำการ ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพแล้วก็เสริม นะครับเสริมเฟรมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยรวมถึงเฟรมอันนี้เราเจียให้ท่านใหม่นะครับเจียขัดให้สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ทำการพ่นสีให้ใหม่ roller carrier ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยรวมถึงน้ำมันตัวเดิน
ครับผม
น้ำมันตัวเดินนี่เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทำการตรวจเช็คดูว่าซีลตัวเดินของท่านรั่วหรือไม่รั่วนะครับน้ำมันอยู่ในระดับที่มาตรฐานหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็คือตรวจเช็คให้ท่านครบทุกอนูก็ว่าได้นะครับถ้าจะบอกว่าทุกรูขุมขนก็ได้เพราะแมคโครไม่มีรู
ค่ะนะคะ
และมีรูขุมขน ระบบภายในนะครับระบบไส้กรองอันนี้เราเปลี่ยนให้ท่านนะครับแล้วก็ตัวนี้ แบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ติดรถมาเลยนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ
อันนี้แบบแห้งเนาะค่ะ
เป็นยี่ห้อของ Caterpillar เลยนะครับ
เลิศค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้จะมีเป็นใหม่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้แผงคอยแอร์นะครับตัวนี้เราทำการเปลี่ยนให้คุณลูกค้านะเพราะว่าตัวเดิมมารั่วนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ล้างทำความสะอาดหม้อน้ำล้างให้ใหม่นะครับระบบไส้กรองต่างๆเปลี่ยนให้
ค่ะ
กล่อง ซี พี ยู ต่างๆเดิมๆนะครับระบบไฟฟ้าไล่ทุกจุดทุกปลั๊กนะครับไม่ต้องห่วงตัวนี้
มาตรฐานนะคะ
ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังเด้อนะครับแต่ยังไม่มีกล้องมองหลังจะมีกล้องมองหลังในเมื่อปี สองพันสิบสอง ขึ้นเด้อ
ใช่ค่ะ
นะสำหรับท่านใดที่สงสัยมานะครับสอบถามมาบ้างพี่เอาทำไมคันก่อนถึงมีกล้องทำไมคันนี้ไม่มีกล้องนะครับก็อย่างที่บอกไปปี สองพันสิบเอ็ด
จะยังไม่มีกล้องนะคะ
นะครับ ยังไม่มีกล้องปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปมีกล้องนะครับ ระบบแผงข้างเราทำการเจาะให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเด้อนะครับเจาะเข้าเจาะออกให้มีลมเข้ามีลมผ่านนะครับให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนระบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นปั๊มเดิมโดยที่เราไม่ทำการพ่นนะครับนี่
ไม่พ่นปั๊มนะคะนี่คือปั๊มเดิมๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่พ่นปั๊มอันนี้จะเป็นปั๊มเดิมๆนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับอันนี้ก็จะมีรอยเขาพ่นมานะครับอันนี้
อันนี้จากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเขาพ่นมานะครับแต่ถ้าเป็นเดิมๆที่เราทำเราจะไม่พ่นแต่ระบบไส้กรองทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
นะคะ คันนี้ก็ถือว่ามาสวย
นะครับ แม่นแล้วนะครับนี่ แล้วก็สติกเกอร์ครับติดให้ท่านครับเป็น สามหนึ่งสอง ดี นะครับนี่ใหม่ๆสวยๆลายกิ๊บๆนะครับแล้วก็พวกบูชสลักนะครับเราก็บอกไปแล้วนะครับบูชสลักเราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดสำหรับท่านใดที่ติดตามเราในช่อง YouTube เนาะนะครับท่านจะได้เห็นขั้นตอนต่างๆในการตรวจเช็คนะครับรถเราทุกๆคันนะครับที่ทำการตรวจเช็คเราก็จะมีอัปเดตลงนะครับในช่อง
ค่ะ
YouTube ของเราทางโซล่าไฮลิกนะครับถอดล้างให้ท่านแน่นอนนะครับมุ้งกีอย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นมุ้งกีใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็น ศูนย์จุดห้าสอง นะครับความจุแล้วก็ฟันนะครับนี่เป็นฟันร้อยข้างอยู่แล้วนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนฟันให้ท่านใหม่แล้วก็เสริมด้านข้างนี่ ด้านข้างนี้เสริมเพิ่มนะครับเสริมให้ท่านใหม่แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีตัวไหนชำรุดเสียหายนะครับเราทำการตรวจเช็คให้ท่านถ้าตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนให้ใหม่ถ้าตัวไหนดีใส่อย่างเดิม
ครับผม
นะครับเพราะว่าของญี่ปุ่นติดรถมาจะดีเยี่ยม นะครับมาดูฝั่งทางด้านของหัวเก๋งนะ หัวเก๋งเราก็มีครับตะแกรงกระจกช่องวางเท้ามีไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งให้นะครับแล้วก็สติกเกอร์รถของอาสติกเกอร์บริษัทของคุณลูกค้านะครับเราก็ทำการติดให้เพราะว่าคุณลูกค้าแจ้งมานะครับ
อันนี้บริการฟรีนะคะ
บริการฟรีนะครับด้วยใจเสมอมา <laughs> ถาดวางรองเท้ามีให้นะครับ
ครับผม
กระจกมองข้างซ้ายขวาก็ใส่ให้เด้อพี่น้องแล้วก็มีไฟเลนนะครับเพื่อในเข้าในระบบ safety นะครับนี่ดูระบบภายในนะครับระบบภายในเช่นเคยนะครับ
เบาะก็หุ้มหนังให้ใหม่นะคะ
เบาะหุ้มหนังให้ใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกเก๋งข้างบนนี่เราไม่ได้พ่นนะครับเราก็จะมีอ่าพ่น อ่าพื้นนะครับพ่นผืนพ่น อ่าแผง นะครับแล้วก็ประตูนะครับประตูนี้เราพ่นให้ท่านใหม่นะครับแต่ข้างในเดิมๆนะครับอุปกรณ์ทุกอย่าง
ไม่ชั่วโมงเท่าไหร่พี่โจ้
ไม่ชั่วโมงอยู่ที่เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าชั่วโมงนะครับ
อันนี้คือรถ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง
ถูกต้องแล้วนะครับท่านฟังไม่ผิด
นะคะอย่างที่บอกไปเราไม่มีระบบกอใหม่นะคะ
ใช่นะครับเรามาดูนะครับว่า ชั่วโมงนี้ รถจะมาโทรมไม่โทรมนะครับชั่วโมงการทำงาน นี่นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย สิบเก้า ชั่วโมงนะครับอุปกรณ์ภายในอันนี้คือเดิมๆนะครับผมนี่นี่เดิมๆครับอันนี้เราไม่ได้พ่นนะครับนี่ อ่าบอกลืมไปอ่านะครับอันนี้เราไม่ได้พ่นนะครับนี่คือเดิมๆเลย นะครับนี่ เดิมๆครับนี่ อุปกรณ์ภายในนะครับพวกแผงต่างๆนี้เราไม่ได้พ่นเราก็จะมีล้างทำความสะอาดให้คุณลูกค้านะครับนี่สันรูป แล้วก็ฉนวนกันความร้อนต่างๆนี้ล้างให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็ติดตั้ง นะครับพวกระบบอ่าเครื่องเสียงเนาะนะครับเรามาสาบ้านเรานะครับเครื่องเสียงเนี่ยติดตั้งให้ท่านใหม่นะครับแบตเตอรี่เอ่อไม่ใช่เด แอร์ ระบบแอร์ต่างๆนะครับเราก็ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ติดฟิล์มให้เนาะนะครับก็ทั่วไปนะครับนี่เมนูเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เด้อ นี่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างทำให้ เดี๋ยวเรามาดูระบบภายในครับ ขออนุญาตปิดแอร์ก่อน นะครับระบบภายในนะครับนี่ ก็ทำให้ท่านนะครับเมนูที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้แล้วเด้อ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อน ครับในชั่วโมงนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบหก ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกโซล่า นะครับเกความร้อนไฮดรอลิกเกความร้อนหม้อน้ำนะครับ โหมดต่างๆก็อยู่นี่ครับก็จะมีไฟส่องสว่าง นะครับมีที่ปัดน้ำฝนมีที่ฉีดกระจกครับ นี่นะครับ นะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่ปัดกระจกครับ เป็นสองระบบนะครับ แล้วก็ ระบบหน้าจอครับ ก็เลื่อนเอานะครับว่าท่านจะดูอะไรนะครับการซ่อมบำรุง นะครับงานบริการต่างๆนะครับถ้าท่านจะเข้าไปก็กด นี่ ท่านจะเข้าไปนะครับสมมตินะท่านจะเข้าไปดู การซ่อมข้อมูลซ่อมบำรุงท่านก็กดโอเค มันก็จะมีบอกครับว่าน้ำมันหล่อเย็นกี่ชั่วโมงน้ำมันไฮดรอลิกเหลือกี่ชั่วโมงอะไรพวกนี้ครับถ้าท่านดูแล้วเข้าใจแล้วท่านก็กดออก ครับกดออกมันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอครับอันนี้ก็จะเป็น volume นะครับ อันนี้เป็น volume ครับ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์ auto นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ auto มีสองแบบนะครับมีทั้ง auto มือ นี่นะครับ ทำให้ท่านเลือกหลาย ลูกเล่นหลายอย่างแพรวๆกันเลยทีเดียวเชียวอุปกรณ์ภายในอันนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับฟิวส์อยู่ในนี้นะครับเราก็ล้างทำความสะอาดให้คุณลูกค้านะครับ เปิดแอร์ครับ แอร์ครับก็ลดอุณหภูมิครับ สามสิบห้ากำลังดีนะครับแล้วก็ปรับด้านหน้าหลังครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปรับ นะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่า ความแรงของพัดลมครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดคอมนะครับ ก็ปกติครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟเลนครับ ไฟเลนบนหัวเก๋งนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการอ่าเปิดไฟเลนนะครับบนหัวเก๋งก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวให้ตากล้องผู้ขยัน นะครับโอ้
เป็นไรลูก
หัวหัวเคครับหัวเคครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองระบบกันนะครับ อันนี้ผมเรื่องที่สิบนะครับผม อึ๊บเดี๋ยวผมหาที่ปรับเบาะก่อน อ่ะ อึ๊บอ่ะ ยกครับ เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ โอ้ ส่วนแห้งนะ ขอปิดอนุญาตปิดประตูนะครับ สวิงครับ อ่ะมาลุยกันเลยครับ นี่ โอ้ขออนุญาตขยับสักหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นมันพื้นมันไม่เสมอครับ อ่ะโอเค โอ้เร็วดีครับ โอ้เปิดดีครับ ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับสลับสามหนึ่งสองดีคันนี้ครับเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบูชสลักนี่นิ่มๆแบบนี้ครับแน่นๆนะครับระบบไฟฟ้านะครับระบบ pressure ความร้อนทุกอย่างนะครับตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับซีลกระบอกก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ นะครับที่ขาดไม่ได้ครับระบบความร้อนนะครับตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยพูดง่ายคือไปถึงนั้นเติมน้ำมันโซล่าลุยงานเลยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล นะครับในเรื่องที่ระบบต่างๆนะครับ ระบบไฟฟ้าเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยให้นะครับถังโซล่าไฮดรอลิกล้างให้ท่านใหม่หมดนะครับของลงของเหลวเคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย รวมถึงไส้กรองครับไส้กรองก็ตรวจเช็คให้ท่านนะครับพูดง่ายๆก็ว่าทุกอโนครับช่วงล่างนะครับถ้าเกิดมันมีตัวไหนชำรุดเสียหายบูชสลักหลวมหรือว่าบูชสลักมันยืดนะครับโซ่เราก็ทำการกลับให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับก็ตามที่เราเคย นะครับเสนอ ทำให้ท่านดูนะครับทุกๆคลิปนะครับที่เราทำการ อ่า ตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับโอ้ สวิงนิ่มดีนะ โอ้ สวิงใช้ได้เลยครับระบบ นะครับตอนนี้ก็จะทำการจัดส่งกันในวันต่อนี้นะครับช่วงเที่ยงนะครับ เอามาลองระบบตัวอย่างกันนะครับ โอ้ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ นี่ เร็วดีนะครับ นิ่มครับ โอ้นิ่มเร็วดีครับแคท ครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเด้อนะครับก็กิ้งกลางสอบถามหาเราได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นใต้คลิปเลย นะครับ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ โอ้แอร์ก็เย็นพี่น้อง โอ้
เป็นไง
แบบหนาวครับอยู่ข้างในข้างนอกหนาวปะครับ
สู้ตายค่ะ
สู้ตายปะครับ โอ้อย่าฝ่าเด้อครับเรามีเงินใส่ซอง <laughs> อยู่อีกสักสองสามเดือนก็แมนจังไหนก็ ให้อยู่ฮอดช่วงไอ้
โบนัสออกเออ
โบนัสออกเด้อ โอ้ยเนาะ เป็นให้
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ
ครับ
สามหนึ่งสอง ดี ของบริษัทนะเกื้อสกุลนะคะก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมส่งบ่ายสองนี้เนาะถึงหน้างานบ่ายสาม
ครับผม ครับ ครับบ่ายสองนี้นะครับ
นะคะ แค่นั้นแหละ
เอาแค่เอามอมอเนี่ยนี่ นะครับก็สำหรับท่านใดเนาะนะครับที่สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีให้ท่านเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิอ้อสมิโตโมมิมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอ่า
น้องโม่
น้องโม่นะครับนี่มีมาแล้วครับนี่น้องโม่มีมาแล้วครับนี่ด้านหลังของเรา
รุ่นหกรุ่นหกเลย
อันนี้เรายังไม่ได้ลง YouTube เนาะ
ยังจ้ะเรามีแต่ไลฟ์สด
อ๋อนะครับ มีแต่ไลฟ์สดเนาะนะครับอ่า เอส เอช หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหก มาแล้วนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็กิ้งกลางมาเรามีทั้งฮิตาชิแคทโกเบโคมาสุสมิโตโมนะครับ
ห้ายี่ห้อหลักๆนะคะตอนนี้นะคะ
ห้ายี่ห้อหลักๆแล้วนะครับผม ก็สำหรับท่านใด
เบอร์โทรก็เนาะขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ
ใต้คลิป นะครับ
แค่นั้นแหละค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเคลียร์เอกสารก่อนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ